สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ ที่มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการแจ้งขุดดินและถมดินสำหรับการดำเนินโครงการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะครับ โดยในเรื่องราวนี้ทางด้านของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายจุฬาสุขมานพนะครับเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยก็เป็นประธานร่วมนะครับในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู การแจ้งขุดดินและถมดินสำหรับการดำเนินโครงการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษตามกฎหมายว่าด้วยการขุดดินและถมดินและการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารสำหรับการดำเนินโครงการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษและในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารระหว่างสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองนะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าร่วมนะครับโดยทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ขอบคุณนะครับในส่วนของนายจุฬาสุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี และคณะนะครับที่ได้ให้โอกาสกระทรวงมหาดไทยนั้นเนี่ยนะครับเป็นภาคีเครือข่ายในการพัฒนาพื้นที่สำคัญให้สามารถดึงดูดใจนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยมาลงทุนซึ่งเป็นโครงการที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลิตสินค้าไฮเทคขั้นสูงหรือผลิตสินค้าอื่นๆเพื่อที่จะทำให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสทั้งเรื่องของการรับแล้วก็ถ่ายทอดไฮเทคโนโลยีแล้วก็ได้มีโอกาสในการที่จะมีงานมีอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาตินะครับซึ่งจากการหารือข้อราชการร่วมกับเลขาธิการ อี อี ซี เนี่ยซึ่งได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารพื้นที่พิเศษนี้นะครับโดยใช้กฎหมายพิเศษซึ่งเป็นกฎหมายที่มีการกำหนดพื้นที่เฉพาะนะครับเพื่อทำให้ราชการบริหารส่วนภูมิภาคและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทั้งการดูแลโครงสร้างพื้นฐานการก่อสร้างอาคารสถานประกอบการหรือโรงงานต่างๆซึ่งต้องเริ่มต้นมาจากการขุดดินและถมดินนะครับจึงเป็นที่มาของการเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บริหารในสามจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่เขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกคือจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและจังหวัดระยองรวมถึงกรมโยธาธิการและผังเมืองกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องในส่วนของการดำเนินการในพื้นที่ มาร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการมีส่วนร่วมการบูรณาการในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยยังบอกอีกนะครับว่าการให้ความสำคัญกับหน่วยงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงการพัฒนาตามจุดหมายของการกำหนดให้มีเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีความยากลำบากไม่มากก็น้อยนะครับและครั้งนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการลงทุนขนาดใหญ่ตลอดจนถึงขนาดกลางในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยประกอบไปด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยหกกรมและหกรัฐวิสาหกิจรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็มีความยินดีที่จะสนับสนุนให้ อี อี ซี ไม่ได้เพียงแต่มุ่งเน้นความสำคัญของความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่หมายความรวมไปถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยที่เรียกว่ามีการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อย่างสุดความสามารถเพื่อผลประโยชน์โดยตรงต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ได้มีการขอบคุณนะครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่ให้เกียรตินะครับเดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะร่วมกันในการเริ่มต้นความสำเร็จและก็ขอให้ความสำเร็จที่เป็นจุดเริ่มต้นจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เนี่ยเป็นความสำเร็จที่ขยายผลส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดภาคตะวันออกและประเทศไทยโดยรวมนะครับทำให้การส่งเสริมเศรษฐกิจด้วยการดำเนินการของผู้ประกอบการอันมีจุดเริ่มต้นจากการปฏิบัติงานและพื้นฐานตามกฎหมายขุดดินและถมดินสำหรับการดำเนินโครงการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษตามกฎหมายว่าด้วยการขุดดินและถมดินและการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารสำหรับการดำเนินโครงการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษและในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารระหว่างสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรมโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองบรรลุตามวัตถุประสงค์เกิดประโยชน์อย่างสมบูรณ์เพื่อประชาชนนะครับทั้งนี้เนี่ยทางด้านของนายจุฬาสุขมานพเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกก็บอกว่าบันทึกข้อตกลงครั้งนี้เนี่ยจะทำให้การดำเนินการต่างๆในอนาคตที่จะเป็นการสนับสนุนในการจัดตั้งโรงงานสถานประกอบการนะครับซึ่งจะเรียกว่าเป็นการลงทุนที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประเทศเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษและในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกซึ่งมีกฎหมายที่มีการกำหนดอำนาจเฉพาะที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้มีอำนาจหน้าที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องการก่อสร้างอาคาร จึงต้องอาศัยหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาเป็นภาคีเครือข่าย เพื่อจะได้สนับสนุนในการทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างรวดเร็วตามเป้าหมาย เพราะประโยชน์ของประเทศเนี่ยเกิดจากการลงทุนและการลงทุนเนี่ยต้องเกิดจากนักลงทุน ซึ่งหากทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อพี่น้องประชาชน และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ดังนั้นในการลงทุนให้รวดเร็วก็คือการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาออกใบอนุญาตให้กับนักลงทุนต่างๆ จึงต้องหวังพึ่งกระทรวงมหาดไทยนะครับ โดยเฉพาะกรมโยธาธิการและผังเมือง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ตลอดจนกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามจังหวัด และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีความเกี่ยวข้อง แล้วก็ต้องหวังที่จะพึ่งพากันและกันในอีกหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ขอบคุณในความร่วมมือนะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าไมตรีจิตในครั้งนี้เนี่ยก็จะอยู่ต่อไป เพื่อจะได้เห็นคนเนี่ยมาลงทุนในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี ของเราเพื่อประเทศของเรานะครับ ทางด้านของนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์นะครับ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองก็บอกว่าการลงนามในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศไทย รวมไปถึงเศรษฐกิจฐานรากของประชาชนใน สาม จังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งการจะขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วเนี่ยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ควบคุมดูแลในเรื่องกฎหมาย ทั้งในเรื่องของที่ดินและการก่อสร้างอาคาร พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกอย่างเต็มที่โดยบูรณาการร่วมกันนะครับกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมายของเราก็คือประโยชน์สูงสุดของประชาชน ทางด้านของนายขจรศรีชวโนไทยนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็บอกว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับ ซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับพื้นที่อื่นๆในอนาคต ซึ่งเป็นไปตามการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนและประชาชนทุกคน ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย มีอำนาจหน้าที่นะครับในการดูแลเรื่องของการออกใบอนุญาต การควบคุมอาคาร ซึ่งก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับทางด้านของนายขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็บอกว่าขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี แล้วก็รวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยที่ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนโครงการเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในการสร้างความรับรู้โดยให้ส่วนราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นเนี่ยรวมถึงผู้ประกอบการเอกชนได้มาร่วมกันประกาศและก็เป็นสักขีพยานในการขับเคลื่อนการลงทุนเพื่อประโยชน์ของประเทศนะครับทางด้านของนายธวัชชัยศรีทองครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็บอกว่าจังหวัดชลบุรีเองก็มุ่งเน้นการขับเคลื่อนพัฒนาตามแนวทาง อี อี ซี อย่างต่อเนื่องซึ่งอีกเรื่องที่สำคัญก็คือการสร้างความรับรู้ความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เรื่อง อี อี ซี นะครับโดยเฉพาะเรื่องการเวียนคืนที่ดินเพื่อจัดทำ Smart City การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง รวมไปถึงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างท่าเรือแหลมฉบัง การขยายนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ซึ่งการบูรณาการเนี่ยก็จะช่วยสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนทุกคนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น เกิดความชัดเจนนะครับ ก็จะเกิดการขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน ทางด้านของนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็บอกว่าจังหวัดระยองเองเนี่ยเดิมเป็นเขตพัฒนา Eastern Seaboard นะครับ ซึ่งได้พัฒนามาสู่จังหวัดอุตสาหกรรม ควบคู่กับการเกษตรกรรมมาโดยตลอดนะครับ จนมาถึงการเข้าสู่เขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี มีทั้งการจัดสร้างสนามบินอู่ตะเภานะครับ การก่อสร้างท่าเรือมาบตาพุด การก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูง ซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยก็จะเป็นการบูรณาการร่วมมือในทุกมิติ ซึ่งจะคำนึงถึงผลกระทบของพี่น้องประชาชนในทุกด้าน จึงเป็นหน้าที่ของส่วนราชการนะครับในการที่จะสร้างความรับรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การทำงานดังกล่าวนี้เนี่ยราบรื่นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ แล้วก็เป็นผลดีต่อประชาชนและประเทศชาติต่อไปนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับไปดูในส่วนของภารกิจของกองทัพในการช่วยเหลือประชาชนกันบ้างนะครับ ไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโค โดยใช้น้ำเชื้อจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้กับโคของประชาชนในพื้นที่พร้อมให้คำแนะนำน้ำเชื้อสายพันธุ์โคของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือว่านทพเนี่ยนะครับ การรักษาโคในขั้นต้นให้ความรู้การป้องกันโรคลัมปีสกิน โรคปากเท้าเปื่อย และได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ความเข้าใจศาสตร์พระราชาในด้านเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชน ณ สถานีผสมเทียม บ้านทุ่งผีปั้นรูป ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนะครับ ไปกันต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชนนะครับแจกจ่ายน้ำดื่มและถุงยังชีพให้แก่ประชาชนที่รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมบ้านเรือนและพืชสวนทางการเกษตร พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดจนประชาสัมพันธ์ ประชาชนที่สัญจรไปมาให้ระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะ ในช่วงที่มีน้ำท่วมขังและไหลข้ามผิวการจราจร ณ ตำบลช้างทูน และก็ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ รวมไปถึงที่ตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดนะครับ ไปกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับติดตามผลการดำเนินโครงการเกษตรผสมผสานและโครงการพัฒนาช่วยเหลือประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางหน่วยเนี่ยได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุน ทั้งนี้ได้เผยแพร่เรื่องมูลนิธิภูบดินทร์ให้กับประชาชนรับรู้รับทราบนะครับ และก็สามารถนำไปเผยแพร่ต่อไปได้ ในพื้นที่ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง และที่ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับไปกันต่อที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ส หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดกำลังพลชุดผสมเทียมออกให้บริการผสมเทียมและปฏิบัติการด้านการปศุสัตว์ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคในพื้นที่บ้านไทรทองตำบลชุมช้างอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สามหนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการผสมเทียมโคพร้อมให้ความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาสายพันธุ์จากการผสมเทียมโคด้วยน้ำเชื้อนทพนะครับทั้งนี้เนี่ยเพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าตามยุทธศาสตร์โคเนื้อของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหรือว่านทพยกระดับรายได้นะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรณบ้านนาเหลืองตำบลนาเหลืองและที่บ้านไหลน่านตำบลไหลน่านอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายนะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หนึ่งสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับตรวจความเหมาะสมพื้นที่แผนงานโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคมประเภทงานซ่อมถนนลูกรังร่วมกับผู้อำนวยการนิคมอุตสาหกรรมปีเหลงผู้นำชุมชนและก็ผู้นำท้องถิ่นเพื่อนำข้อมูลที่ได้นั้นมาจัดทำรายละเอียดเสนอของงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นงบเสริมเนี่ยนะครับณตำบลมะรือโบออกอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน